เงินโอนคนขยัน คืออะไร <laughs> รู้จักหรือยัง วันนี้ท่านเผ่าภูมิออกมาบอกแล้วว่า มีโครงการของรัฐบาลก็คือ negative income tax หรือเรียกอีกอย่างว่าเงินโอนคนขยันยังไง ก็คือจะให้ทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาชีพฟรีแลนซ์ต่างๆ ที่อยู่นอกระบบภาษีตัวนี้เข้าไปอยู่ในระบบภาษีและ เขาจะมีเกณฑ์ขั้นต่ำว่ารายได้ของประเทศไทยประชากรของประเทศไทยเนี่ย รายได้ขั้นต่ำต้องประมาณนี้ และถ้าเราเข้าไปแล้วเรามีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ย เราก็แทนที่จะไปเสียภาษีใช่ไหม เป็นการเสียภาษีติดลบ ก็คือการได้เงินมาชดเชยนั่นเองชดเชยส่วนที่ขาดไปเนี่ย แต่ว่าเขาจะชดเชยเท่าไหร่ทางรัฐบาลเขาจะมีกำหนด เช่นว่าสมมติบอกว่าขั้นต่ำ100,000สมมตินะ100,000ต่อปี แต่ของเรามันไม่ถึงของเรามันแค่50,000ยื่นภาษีแล้วมันแค่50,000ต่อปี มันก็จะมีช่องว่างอยู่50,000ถูกไหม ไอ้ช่องว่าง50,000นี่แหละ ทางรัฐก็จะบอกว่าทางรัฐจะชดเชยให้โดยกำหนดเป็น เปอร์เซ็นต์ไว้ แต่เพื่อป้องกันปัญหาคนขี้เกียจแต่เดี๋ยวคนก็ขี้เกียจเฮ้ยโอ้โหอย่างนี้ ฉันก็ไม่ทำงานให้มันให้รายได้มันเยอะมันถึงสิเพราะว่าถ้าเกิดมันเกินขีดนี้ขึ้นมาเนี่ย เราต้องเป็นฝ่ายเสียภาษี แต่ตอนนี้ฉันอยากรับอะฉันอยากได้อย่างเดียวไม่อยากเสียทำให้คนขี้เกียจเขาจึงมีเงินโอนเพื่อคนขยันขึ้นมา เพราะว่า ในการที่เราไปทำงานเนี่ยเราก็ลุยๆทำทำทำสร้างรายได้ขึ้นมา ใครยิ่งทำรายได้มากไอ้เงินชดเชยเนี่ยสัดส่วนของเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันก็จะสูงขึ้นไปตามความขยันหรือตามรายได้ของเรานั่นเอง เป็นการจูงใจให้เราทำรายได้มากขึ้นสร้างรายได้มากขึ้น ไม่งอมืองอ เท้า คอยรับอย่างเดียว นี่ไงเขาเรียกว่า เงินโอนคนขยัน ขยันหรือเปล่าเราเป็นคนขยันหรือเปล่า รีบมารีบมาโครงการนี้รีบมา โอ้ฉันอยากขยัน